โอ้โห นี่ อยากได้สมบัติของตาทิวจนตัวสั่นขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่า วันนี้วันทำบุญ โอ้โห กลับแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยเหมือนดีใจสะใจที่ผัวตัวเองตาย
คุณป้าใส่ชุดสีสันสดใสเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่เสียใจที่สามีตัวเองตายนะคะ
เทวเทวเทวอยู่ไหนลูกเทวได้ยินเมียแกพูดกับป้าไหมป้าคนนี้ที่เลี้ยงแกมาเนี่ยมันไม่รักแกเท่ากับเมียแกที่แต่งมาไม่ถึงปี ฉันอยากจะถามแกคำเดียว แกแต่งเข้าบ้านนี้แกมีสมบัติอะไรติดเนื้อติดตัวมาบ้าง
นี่เราคุยกันถึงเรื่องอะไรอยู่คะ หนูไม่เข้าใจทำไมถึงวนไปที่เรื่องเงินเรื่องทองไปได้
คุณสา ผมขอละ